โอเค โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้เจอกับผมเหมือนเดิมแอดมินอุ้ยนะฮะเดี๋ยว วันนี้จะพามาดู เอ่อ What New Feature ของ Autodesk Fusion สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็ ถือว่าดีนะสำหรับผม แล้วก็สำหรับคนที่ใช้งานอยู่แล้ว ในเรื่องของการลดเวลดเวลาเนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อน อืม อันนี้ก็จะเป็น ตัว Autodesk Fusion สามหกศูนย์ patch ใหม่ล่าสุด นะครับที่ ผมอัปเดตไปเมื่อวาน นะ หน้าตาก็จะเป็น Dark Theme โดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ Dark Theme โดยสมบูรณ์แบบ ผมพูดอยู่เสมอว่า Dark Theme มันมีประโยชน์ ในเรื่องของ การลดแสงที่เป็น เอ่อ แสงสีฟ้าจากหน้าจอเนาะแล้วก็ถนอมสายตาเรา ซึ่งหลาย ๆ อย่างในโลกนี้ตอนนี้นะครับ ที่มันเกี่ยวกับพวกหน้าจอเนี่ยมันก็จะแบบ ใช้เทคโนโลยีของ User Interface ที่เป็น Dark Theme ลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว Mobile Application หรือว่ามือถืออะไรต่าง ๆ นะครับ เพื่อที่จะลด การใช้ เขาเรียกว่าอะไร การใช้สายตาของเราลง นะครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องนั่งทำงานในพื้นที่ที่มันมีแสงน้อยๆเนาะ นะอันนั้นมันเปลี่ยนมาตั้งนานแล้วแหละ ทีนี้เรามาดูประเด็นวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องสเก็ตเอาแค่สั้นๆพอ นะครับผมสเก็ตในตัว Autodesk Fusion เนี่ย คือแต่ก่อนถ้าใครที่เคยเรียนกับผมเนี่ยก็จะมี ผมก็จะชอบสอนในเรื่องของ fully constraint เนาะ สเก็ตก็จะเป็นพวกการเขียนเส้น ทู ดี หน้าตัดสองมิติอะไรต่างๆนะครับ ในเวอร์ชันใหม่ของ Fusion เนี่ยเขา มีตัว Generate เอ ไอ มาช่วยนะครับในเรื่องของ Sketch แล้วนะครับ ช่วยยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน เบื้องต้นผม new part ขึ้นมาเนาะ part file นะ แล้วก็เป็น new sketch ผมเลือกเอา เอ่อสักระนาบหนึ่งแล้วกันเอาเป็น x y plane นะครับ ก็จะเข้าหน้าตาแบบนี้ คราวนี้เรามาดูเดี๋ยวผมจะลองสร้างสเก็ตคร่าวๆง่ายๆนะครับ ลองใส่ขนาดไปบางจุด อืม อ่าที่เหลือผมก็จะไม่ใส่นะ ประมาณนี้ ลากประมาณนี้แล้วกัน เอาง่ายๆ จะได้เห็นภาพนะครับ อย่างที่บอกว่ามันจะไม่ fully constraint เนาะเออมันจะไม่ fully constraint ตอนนี้มันมีขนาด คือวิธีดูง่ายๆนะครับ ให้ไปดูที่ sketch ในเบราว์เซอร์ด้านซ้ายมือนะครับ ถ้ามันมีรูปกุญแจแสดงว่ามัน fully constraint หรือว่าตัวแปรในการกำหนดขนาดมันครบรวมถึง constraint ด้วยนะครับผม คราวนี้เรามาดูถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็ต้องมานั่งไล่เช็คตัวเอ่อ constraint เนาะตรงไหนมันครบไม่ครบอะไรพวกเนี้ยไม่งั้นมันจะมีผลในภายภาคหน้านะครับเนี่ยอย่างเงี้ย tangent ไม่มีเราก็ต้องมานั่งใส่นะครับอ่านั่งใส่ใช้ตัว constraint ปกตินะครับ ซึ่งกระบวนการแบบนี้เราที่เป็นคนสเก็ตเราจะต้องรู้นะครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นในเรื่องของขนาดนะครับ มันไม่สามารถเติมเต็มด้วย constraint แล้ว fully constraint ได้หมดนะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องใช้พารามิเตอร์ที่เป็นขนาดช่วยกำหนดตัวแปรของไอ้ตัวแบบงานของเราด้วยนะครับ คราวนี้อ่า new version ใหม่ new feature แล้วกันเรียก new feature ของ Fusion นะครับ มันจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า auto constraint นะครับ ตรงนี้นะ ในแท็บ panel constraint นะอ่า auto constraint นะ ไม่ใช่ auto dimension จริงๆ แล้วมันก็ auto ทั้งคู่นะครับอ่าแต่ก่อนมันจะมี auto dimension เนาะอ่าคราวนี้ก็จะมี auto constraint ผมเข้าใจว่ามันน่าจะบวกทั้งสองอย่างก็คือ dimension แล้วก็ constraint ที่เป็น geometry constraint ด้วย คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปเลยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาพวกเราอ่ะเราดูนะ เห็นไหม มันจะมี solution มาให้เราเลือก แล้วก็โชว์ให้เราเห็น preview ให้เราเห็นด้วยว่าอ่ามันขาดขนาดตรงไหนนะ แล้วเรายังสามารถขยับ detail ตรงนี้ได้ด้วย ที่เป็นตัว slide bar ตรงนี้นะครับ บางขนาดเราไม่เอาเราก็สไลด์ออกนะครับ สไลด์ออกนี่ drag and drop ลากเลยอ่าหรือว่าผมจะเลือก solution ที่สองหรือว่า result ที่สองเขาก็จะสลับให้นะครับ แล้วเขาก็จะบอกรายละเอียดด้วยว่า <coughs> มีอะไรบ้างมี tangent มี horizontal vertical ที่เป็นในเรื่องของ geometry constraint เนาะอ่าหรือว่าถ้ายังไม่พอใจแล้วก็ generate more ข้างล่างปึ๊บเขาก็จะมี solution ให้เราเลือก สาม สี่ ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจนะครับอ่าอย่างเช่นผมเลือกแบบนี้แล้วกัน นะเอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็กดโอเคไป อ่ะขนาดมันก็จะ fix ตาม geometry ที่เราลากขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะ fix หมายความว่า เอ่อ กำหนดตาม geometry ที่เราลากนะครับ ตรงนี้ถ้าเราต้องการเติม constraint ก็ใส่เข้าไปเพิ่ม ลักษณะนี้ มันขึ้น constraint ตัวนี้ไปแล้วเนาะต้องลบออกก่อน อืม ไม่งั้นก็ให้ซ้ำไม่ได้ เอโต ลบออก แล้วก็ลบ dimension นี้ออกก่อน ไม่งั้นมันขึงกันไม่ได้เนาะ ให้เราสังเกตดูนะ แล้วก็ กำหนด constraint เพิ่มเข้าไป เช่น อาร์ ยี่สิบ center สิบ อ่าแบบนี้คือ fully แล้วเห็นไหมฮะ ให้เราไปเช็คที่ browser bar ด้านซ้ายมือ เห็นไหมครับ มันจะมีรูปแม่กุญแจอย่างนี้ อันนี้คือ fully fully คือทุกอย่างต้องปรับได้นะครับ อย่างเช่นนะผมปรับตรงนี้เป็น เจ็ดสิบห้า เห็นไหม R สัก สิบห้า อย่างเงี้ย อ่า ที่เหลือก็สามารถ ขึ้นรูปได้เลย เนี่ยอย่างเงี้ย exit นี่อย่างนี้นะครับ เห็นไหม โอเค กลับมาที่ constraint กลับมาที่ sketch ของเรา คราวนี้ คำถามคือมันดีไหม ดีนะสำหรับผม ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยเช็คว่า dimension เราครบหรือยัง นะครับ ถ้าเป็นอย่างผมเนี่ยคือถ้าตัวโปรไฟล์มันมี detail เยอะๆเนี่ย คือ มันจะลดเวลาผมได้เยอะเลย แต่ในทางกลับกันนะพวกเรา อย่างที่รู้ๆกันว่าการกำหนดขนาดแล้วก็การกำหนดตัวแปรในตัวสเก็ตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ dimension หรือว่า constraint เนี่ย มันจะฝึกให้เราเข้าใจในเรื่องของขนาดต่างๆ ก่อนที่เราจะไปขึ้นรูป ทรี ดี หรือแม้กระทั่งขนาดต่างๆที่จะเป็นตัวแปรต่อไปที่จะใช้ในการผลิต เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ dimension เนี่ย ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ๆ หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาใช้เนี่ย แล้วเรา ไม่ได้เริ่มจาก Basic ตรงเนี้ย มันเร็วก็จริงนะครับพวกเรา มันเร็วก็จริง แต่ไอ้ skill ที่จะมาช่วยในการเช็ค dimension อะไรต่างๆ เออซึ่งในอนาคตเวลาผลิตเนี่ย มันจะต้องถูกนำย้อนกลับมาใช้อยู่แล้ว นะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจ เพราะฉะนั้น มันก็จะเกิดผลเสียตรงนี้ นะครับคำถามคือถ้ามีแบบนี้ผมจะใช้ไหม อืม ผมห้าสิบห้าสิบ นะครับ ก็จะเอามาใช้บางกรณีเนาะ อ่าเพราะโดยพื้นฐานแล้วผมก็ถูกปลูกฝังมาในเรื่องของการใช้ traditional skill ก็คือเริ่มจาก สร้างโปรไฟล์ขึ้นมากำหนด dimension แบบนั้นนะครับ แล้วเราก็จะรู้ อ่า dimension ต่างๆ ที่อยู่ใน cross section ของเราอย่างละเอียด เมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นเราก็จะสามารถตอบตัวเราเองได้ ตอบคนอื่นได้ ตอบผู้ผลิตได้ นะครับผม อย่างที่บอกเทคโนโลยีมันมาพร้อมข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อเสียอยู่ที่เราเลือก กลับไปใช้นะครับ เลือกนำไปประยุกต์ใช้กับงานของเราให้มันเกิดประโยชน์นะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ นะครับ เอาไว้ประมาณนี้ก่อน นะครับผม ใคร เอ่ออัปเดต patch แล้วก็ลองมาใช้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel CAD i Draw TikTok CAD i Draw แล้วก็ Facebook Page สอนอารมณ์เขียนแบบเครื่องกล ที ดี CAD ใครใส่เสื้อ ที ดี CAD หรือว่าได้รับแล้วนะครับ ฝากใส่รีวิวให้หน่อยนะ สวัสดีครับ